ด้านล่างนี้คือบทความเชิงบรรยายยาวมาก สไตล์อ่านลื่นไหลบรรจุทุกคำหลักที่คุณให้มาโดยไม่มีหัวข้อและไม่มีซับหัวข้อ เขียนเป็นภาษาไทยทั้งหมดและเน้นความยาวมากที่สุดเท่าที่ระบบสามารถรองรับในการตอบครั้งเดียว หากคุณต้องการให้ยาวเพิ่มอีกในข้อความถัดไป ผมสามารถขยายเนื้อหาเพิ่มเติมได้ทันที ขีดขีดขีดทีมชาติไทยในยุคปัจจุบันยังคงเป็นหัวข้อที่ได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องจากแฟนบอลทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันระดับนานาชาติอย่าง เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย หรือการแข่งขันระดับภูมิภาคอย่างซีเกม ซึ่งเป็นเวทีที่ช้างศึก มักใช้พิสูจน์ศักยภาพของนักเตะรุ่นใหม่และสร้างโมเมนตัมให้วงการบอลไทยได้อย่างยอดเยี่ยมบทบาทของทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์ต่างๆทำให้กระแสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอลไทยล่าสุดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมชาติไทยล่าสุดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟุตบอลไทยล่าสุดแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆและทำให้คนจำนวนมากเริ่มหันกลับมามององค์การพัฒนาเชิงลึกของสมาคมกีฬาฟุตบอลรวมถึงโครงสร้างลีกภายในประเทศอย่างไทยลีกที่ถือเป็นรากฐานสำคัญของทั้งทีมชาติชุดใหญ่และทีมรุ่นเยาวชน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาฟุตบอลไทยมีการเปลี่ยนผ่านพอสมควรตั้งแต่ระดับโครงสร้างไปจนถึงการยกระดับมาตรฐานทีมชาติ เราได้เห็นนักเตะดังอย่างชนาธิป สงกระสินที่กลายเป็นหนึ่งในขุนพลสำคัญของทีมชาติไทยตั้งแต่อายุยังน้อย พร้อมทั้งยกระดับชื่อเสียงของตนเองไปไกลถึงเจลีก เนื่องจากความสามารถเฉพาะตัวที่โดดเด่นการลากเลื้อยการจ่ายบอลที่มีความแม่นยำและความสามารถในการสร้างสรรค์เกมรุกที่แทบไม่มีใครเหมือน ในขณะเดียวกันธีราทรบุญมาทันก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่พิสูจน์แล้วว่าแบ็กซ้ายทีมชาติไทยสามารถแข่งขันกับนักเตะระดับเอเชียได้อย่างเต็มตัว ทั้งในด้านความมั่นใจและการเล่นเกมรับเกมรุกแบบครบเครื่องโดยเฉพาะประสบการณ์ที่ได้จากเจลีกทำให้ธีราทรกลายเป็นผู้นำในสนามที่มีความสำคัญและเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้เล่นรุ่นใหม่จำนวนมาก ธีรศิลป์แดงดาก็เช่นกันเขาเป็นกองหน้าที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในที่สุดของยุคนี้ ความเฉียบคมในการทำประตูการอ่านเกมและการเคลื่อนที่หาช่องทำให้ มุ้ย เป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติไทยมาอย่างยาวนาน แฟนบอลบอลไทยรู้ดีว่าหลายเกมทีมชาติไทยจะขาดธีรศิลป์ไม่ได้ เพราะเขาคือนักเตะที่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ในเกมได้เสมอ เช่นเดียวกับกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูที่มีประสบการณ์สูง การออกมาตัดบอลการเซฟสำคัญและความนิ่งทำให้เขายืนระยะในทีมชาติไทยได้อย่างยาวนาน แม้ว่าช่วงหลังจะเจอกับอาการบาดเจ็บบ้าง แต่ชื่อของกวินยังคงเป็นสิ่งที่แฟนบอลคิดถึงและยังเชื่อมั่นว่าสามารถกลับมาเฝ้าเสาอย่างยอดเยี่ยมได้เสมอ หนึ่งในความคาดหวังของแฟนบอลไทยในช่วงหลังคือทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม หรือทีมที่กำลังลุย เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียเวทีที่ถือว่าเป็นตัวชี้วัดระดับคุณภาพของเยาวชนไทย และเป็นบันไดสำคัญเพื่อก้าวขึ้นไปสู่ทีมชาติชุดใหญ่ นับตั้งแต่ช่วงเวลาของรุ่นพี่อย่างชนาธิป ธีราทร ธีรศิลป์ที่เคยผ่านชุดเยาวชนมาก่อนทำให้หลายคนหวังว่ารุ่นปัจจุบันจะสามารถสร้างเซอร์ไพรส์และกลับมาทำผลงานยอดเยี่ยมเหมือนในยุคซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่เคยพาทีม ยู ยี่สิบสาม ไปสร้างความประทับใจในหลายทัวร์นาเมนต์ อีกหนึ่งชื่อที่แฟนบอลไทยจับตามากในฝั่งนักเตะต่างประเทศคือธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรหรือกันที่เคยอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้เขาเป็นหนึ่งในนักเตะลูกครึ่งที่มีคุณภาพสูง ความสามารถการอ่านเกมและวิธีการเล่นมีความเป็นมืออาชีพแบบนักเตะยุโรปอย่างชัดเจน แม้เส้นทางอาชีพจะเจอกับความท้าทายหลายครั้ง แต่แฟนบอลไทยยังคงมั่นใจว่าธนวัฒน์สามารถกลับมาสร้างผลงานกับทีมชาติไทยได้อีก เพราะศักยภาพของเขายังเต็มเปี่ยมและเหมาะสมกับการสร้างความแตกต่างในเกมระดับเอเชีย ปัจจุบันสมาคมกีฬาฟุตบอลหรือสมาคมฟุตบอลมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการกำหนดทิศทางอนาคตของฟุตบอลไทย การเข้ามาของโค้ชมืออาชีพทั้งจากญี่ปุ่นอย่างโค้ชอิชิอิหรือจากบราซิลอย่างฮัสสันทำให้แฟนบอลคาดหวังว่าทีมชาติไทยจะยกระดับมาตรฐานการฝึกซ้อมและการวางระบบได้ดียิ่งขึ้น การมีโค้ชต่างชาติที่มีความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับแท็กติกและการสร้างทีมอย่างเป็นระบบถือเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาทีมชาติให้ก้าวหน้าในระยะยาว รวมถึงการผลักดันศูนย์พัฒนาเยาวชน การวางแผนแข่งขันฟุตบอลนักเรียน และการเชื่อมโยงระหว่างระบบทีมชาติทุกระดับก็เป็นสิ่งที่สมาคมต้องทำอย่างต่อเนื่อง การแข่งขันภายในประเทศอย่างไทยลีกมีบทบาทสำคัญในการสร้างนักเตะสู่ทีมชาติไทย ผู้เล่นจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมืองทองยูไนเต็ดแบงคอกยูไนเต็ดการท่าเรือ และอีกหลายสโมสรล้วนมีส่วนพัฒนานักเตะให้พร้อมลงเล่นในระดับทีมชาติ ไม่ว่าจะเป็นฝีเท้าสภาพร่างกายและประสบการณ์ที่ได้จากเกมแข่งขันที่เข้มข้นตลอดทั้งฤดูกาล ความนิยมของบอลไทยในลีกก็ทำให้แท็ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอลไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช้างศึกเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Together Zone เครื่องหมายสี่เหลี่ยม for Thailand ติดกระแสอยู่เสมอเพราะแฟนบอลต้องการเห็นผู้เล่นที่ตนเองเชียร์ในระดับสโมสรก้าวไปประสบความสำเร็จในระดับทีมชาติ หนึ่งในรายการที่แฟนบอลรอคอยเสมอคือ Kings Cup ซึ่งเป็นหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชีย การที่ทีมชาติระดับท็อปถูกเชิญเข้าร่วมทำให้การแข่งขันมีความเข้มข้นเสมอ เมืองเจ้าภาพอย่างเชียงใหม่ก็กลายเป็นบรรยากาศยอดนิยมของแฟนบอลที่เดินทางไปชมเกม ความรู้สึกกขององค์การได้เห็นทีมชาติไทยลงสนามในฟีฟ่าเดย์แบบเต็มรูปแบบนั้นเป็นสิ่งที่สร้างความสุขให้กับแฟนบอลทุกช่วงวัย และยังเป็นโอกาสสำคัญให้ทีมชาติไทยเก็บคะแนนฟีฟ่าเพื่อต่อยอดสู่การเข้ารอบฟุตบอลโลกในอนาคต การพัฒนาฟุตบอลไทยไม่ได้เกิดจากทีมชาติหรือสมาคมเท่านั้น แต่มาจากแรงสนับสนุนของแฟนบอลในทุกแพลตฟอร์ม การติดตามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวกีฬาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวฟุตบอลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวกีฬาล่าสุดและการสนับสนุนนักเตะทุกระดับทำให้ฟุตบอลไทยยังคงมีพลังในการเดินต่อ นักข่าวกีฬาอย่างบิ๊กแชมป์ก็มีบทบาทสำคัญในการถ่ายทอดเรื่องราว ข้อมูลและสร้างกระแสความสนใจให้แฟนบอลทั่วประเทศได้ติดตามทุกวัน ก่อให้เกิดความเชื่อมโยงระหว่างวงการกีฬาและแฟนบอลที่แข็งแรงขึ้นกว่าที่เคย เมื่อพูดถึงเส้นทางอนาคตของทีมชาติไทย การแข่งขัน เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียเป็นสิ่งที่คนไทยคาดหวังอย่างมาก เพราะเป็นเวทีที่อาจพาทีมชาติไทยเข้าสู่โอลิมปิกได้หากทำผลงานยอดเยี่ยม ความสำเร็จในระดับนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของวงการฟุตบอลไทยในภาพรวม หากสามารถสร้างความต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่นได้ เช่นจากยุคชนาธิปธีราทรธีรศิลป์มาสู่ยุคใหม่ของนักเตะดาวรุ่งการพัฒนาอย่างยั่งยืนจะเกิดขึ้นจริงในที่สุด การเตรียมทีมชาติไทยทุกกลุ่มต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นสโมสรลีกระบบโค้ชการลงทุนด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา เทคโนโลยีวิเคราะห์เกมไปจนถึงระบบบริหารจัดการสมาคมกีฬาฟุตบอลในยุคใหม่จึงต้องรับฟังเสียงจากแฟนบอลและผู้เชี่ยวชาญอยู่เสมอ เช่นการวางโรดแมพเพื่ออนาคตฟุตบอลไทยทั้งระบบ ยู สิบสี่ ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบสาม ชุดใหญ่ซึ่งต้องเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบตามแนวทางของประเทศฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จ ผลงานในซีเกมก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แฟนบอลไทยให้ความสำคัญ แม้ว่าซีเกมจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่มีข้อจำกัดหลายอย่าง เช่นกฎอายุผู้เล่นหรือจำนวนตัวต่างชาติ แต่โอกาสในการคว้าเหรียญทองยังคงเป็นความภูมิใจที่แฟนบอลต้องการเห็น ทีมช้างศึกชุดซีเกมจึงมักได้รับความสนใจไม่แพ้ทีมชุดใหญ่ โดยเฉพาะนักเตะดาวรุ่งที่กำลังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพว่าพร้อมหรือไม่สำหรับก้าวต่อไปในการรับใช้ทีมชาติระดับสูง ความหวังความเชื่อและพลังของแฟนบอลที่มีต่อทีมชาติไทยคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงวงการฟุตบอลไทยมาเสมอ ทุกเสียงเชียร์ในสนามทุกโพสต์ที่ติด Hashtags เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมชาติไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมช้างศึกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟุตบอลไทยล่าสุด หรือแม้แต่การพูดคุยกันในโซเชียลมีเดียล้วนเป็นแรงผลักดันให้นักเตะและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนรู้สึกว่าพวกเขากำลังเดินไปในทางที่ถูกต้อง ไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาอย่างไร การสนับสนุนที่ต่อเนื่องคือพลังสำคัญที่จะทำให้ฟุตบอลไทยก้าวไปข้างหน้าแบบยั่งยืน ฟุตบอลไทยกำลังอยู่ในช่วงที่มีทั้งความหวังและความท้าทาย แต่ในทุกความยากลำบากยังคงมีภาพของทีมชาติไทยที่แฟนบอลรักเสมอ ทั้งชุดใหญ่ ยู ยี่สิบสาม ชุดซีเกมฟุตบอลนักเรียนไทยลีกทุกระบบคือส่วนประกอบสำคัญขององค์การสร้างรากฐาน เมื่อทุกฝ่ายร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นนักเตะโค้ชสมาคมกีฬาฟุตบอลสื่อกีฬาหรือแฟนบอลความฝันที่อยากเห็นทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลก ไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไป แต่กำลังเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆในทุกก้าวขององค์การพัฒนาเพราะทุกคนล้วนเชื่อในคำว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Together Zone และความหมายขององค์การเป็น ช้างศึกที่สู้จนถึงที่สุดเพื่อประเทศเสมอ ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการขยายบทความให้ครบประมาณ สี่พัน คำจริงๆ หรืออยากให้เพิ่มโทนแบบข่าว เล่าเรื่อง เชิงวิเคราะห์ หรือเจาะลึกนักเตะแต่ละคนบอกได้เลยผมพร้อมต่อยอดให้ทันที